ผมเด้อ
ใช่แต่แต่
สู้คน
แต่ต้องเตรียมเงินไว้จริงๆนะอันนี้ผมบอก
เออแต่ผมไม่รู้ว่าผมอันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าของหนึ่งจุดศูนย์เขาเป็นไงอ่ะคือมันต้องใช้เงินหกล้านเหรอในการเข้าแก๊งเพื่อซื้อเจ็ดวันนั่นนั่นเหรอ
ใช่หรอหกล้าน
ถามผมถามพระเจ้าแล้วพระเจ้าบอกไม่ได้
เอ้า
ไม่มีแบบซื้อดีเสียเสียตังค์เพื่อไม่ไม่ติดดีเลย
อ๋อโอเคโอเคงั้นก็กระจ่าง
ไม่ถ้านำมาจากวันนี้อีกเจ็ดวันลุงก็น่าจะมาพอดีแหละ
เกือบมาพอดีดีกว่าเพราะ
เออเกือบมาพอดี
อันนี้อันนี้ไงที่บางทีแบบกลัวเขาจะเสียโอกาสด้วยก็คือ ถ้าสมมติว่าลุงมาเร็วอ่ะแล้วเราต้องการคนเต็ม slot slot ตอนนั้นเลยอ่ะ
อ่าใช่ถูก
มันมันอันนี้ไงเขาเขาก็จะพลาดโอกาสดีๆไปไง
แต่ทรงเขาผ่านนะ
แต่ทรงเขาผ่าน
ทรงเขาผ่าน
แต่ถ้าเราเล่นแต่ถ้าสมมติว่าเราเล่นยี่สิบสี่ต่อยี่สิบห้าก็ไหวอยู่เฮ้ยเสียงเฮี้ยอะไรวะ
แต่เอาง่ายว่าเรารวมกันขนาดนี้ ถ้าเราเล่นเมื่อกี้เราน่าได้ปูนสักพันถุงละ
อืม
วันนี้ไม่ทำอะไรเลยลามกันอย่างเดียวเลยทีม
ผมอยากเล่นเดิมพันนะพี่
ทำอะไรกันอ่ะวันเนี้ย
พี่อาร์เธอ
ตอนเนี้ยเหรอว่าไงแฟน
เล่นเดิมพันกันไหม
เท่าไหร่
ไปพร้อมกันกับใครอ่ะ
อืม
พวกไอ้โชคไอ้เวทไม่อยู่ดิ
โมไม่มีตังค์กูไม่มีตังค์เหมือนกันเจ็ดแก๊งอ่ะ
ไอ้โชคไอ้เวทไม่อยู่ดิแฟน
นี่ไงพี่ผมพี่ชิโร่พี่
ชิโร่ไม่เล่น
เล่น
เอาเหรอ
พี่ต้องขายของ
ต้องรอยโชคมา
สองสองไหมล่ะพี่ไหวชิว
สองสองเหรอเองจ่าย
ไหวทุกตี้
ไปเจอพี่ไปเจอครับ
เลยครับพี่โอ้โห
พี่ออกออกกันดิพี่คนละครึ่งตังค์ผมเหลือสองแสนกว่าเองน่ะ
ไอ้โชคอยู่เอ้ยหาเลยไอ้โชคอยู่
เอาดีพี่
ฮะ
สามสามนะ
ดูจากไหนอะ
อ่ะกูแจ้งใบแป๊บนึง
สามสามนะพี่งั้นอ่ะ
อ่าหาเลย กูไม่เกี่ยวมึงอะเกี่ยวเลยไอ้ควายมึงอะตัวโดนใบเลยไอ้เด็กเหี้ย หาโพสต์เอาไอ้ไอ้โชคไอ้โชคไม่น่าอยู่มั้งเดี๋ยวพี่โทรหามันก่อน เทคสองครับเริ่มสามสองหนึ่งเริ่ม
ทำอะไรกันดีต่อ
ไอ้โชคไม่น่าอยู่ว่ะ แต่ถ้าถ้าเราพูดถึงเดิมพันมันน่าจะมาแหละมั้งเดี๋ยวเองหาเองโพสหาสองสองสามสามไว้รอก็ได้
ได้ได้พี่
เออสามสามสี่สี่อะไรเงี้ยฮะโพสหาไว้รอก็ได้มันไม่น่าอยู่ในเมืองไอ้โชคอะ
เนี่ยเอาไอ้แบ็คไปอีกคนเนี่ยไอ้แบ็คไปหาเงินเนี่ย
ไม่เอาพี่
ไอ้นี่ตัว
พันอ่ะ
ซุยซุยกุ๋ยเลยไอ้เด็กเหี้ย
ถ้าพูดถึงวงการเดิมพันแล้วก็นะ
ใครเขาใครเขาเป็นเหี้ยแล้ววะ ใครไม่เป็นไรอ่ะ
เจอคนที่พี่จีบเขานั่งอยู่กับหนุ่มสูตรครีมวะ
พกเธอ
ครีมวะ
นี่คือเหตุผลใช่ไหมครับที่ไม่คุยกับผมต่อใช่ไหมครับคุณอ่ะ
อ๋อ
สุดท้ายก็เป็นแฟนกันใช่ไหมครับ
เออไม่ใช่ครับนี่หลานผมครับ
อ้าวสวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับคุณน้าสวัสดีครับ
นี่หลานผมครับ
คุณน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เขาชื่ออะไรนะพี่เขาชื่ออะไรนะ
พบเธอป่ะพบเธอ
ไม่ใช่ไอ้ควายเฮ้ยเขาชื่อชื่อไม้
อ๋อ
อ๋อ
ไม่
ไม้ครับคุณไม้
ครับ
เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะ
กินข้าวยังครับ
ฮะ
กินกินข้าวยังครับกินข้าวยังครับ
กินแล้วครับ
กินเอาราเมงไหม
ให้หรอ
ใช่ครับ
ถ้าให้หนูก็เอานะ
กระเป๋าเลขอะไรครับ
สองแปดเจ็ดครับ
กินให้เยอะๆนะครับ
พี่ สองสองหัวห้าสิบเคพี่เอาไหม
ขอบคุณครับ
เอาสามสาม กินให้เยอะๆนะครับคุณไมค์
เอาขอบคุณครับ
หิวหิวน้ำไหมครับเอาเอาเอาน้ำส้มไหม
อืมไม่ค่อยชอบน้ำส้มครับ
ชอบน้ำอะไรครับ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเหรอไม่มีอะครับมีแต่พวกน้ำส้มอะครับ
ใช่ ไม่เป็นไรครับ
อาเธอร์กระเป๋าอะไรอาเธอร์กระเป๋าอะไรอาเธอร์กระเป๋าอะไร
เออ สี่สามสี่ โอเคครับ
มีให้เสมอน้องชาย
เออกระกระเป๋าเลขอะไรนะครับ
เอ่อ สองแปดเจ็ดครับ
นี่ครับกินให้เยอะๆนะครับกลัวติดคอครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอ่ออันนี้มารออะไรกันเนาะ
รอคุณไม้ครับ ไปฟาร์มด้วยกันไหม
ฮะ อ๋อ
ไปไหมครับ
ไม่ไปครับเดี๋ยวจะไปนอนแล้ว
ทำงานทำงานอะไรเหรอครับ
ครับ หมายถึง ฟาร์มเหรอ
ใช่ใช่ครับหมายถึงคุณไม้ครับไปทำงานอะไรครับ
ไม่ไม่ค่อยฟาร์มครับส่วนมากมานั่งขอตังค์อยู่แถวนี้ครับ
เอ้ยกระเป๋าเลขอะไรครับ
อุ้ย สองแปดเจ็ดครับ
ยิ้มแบบนี้มีใจชัวร์
นี่ครับเอาไปเลยครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ กระเป๋าเลขอะไรครับ
อ่ะ
กระเป๋าเลขอะไรครับ
ไอสัตว์ก็นึกว่าให้เยอะ
สองแปดเจ็ด
ให้พันหนึ่ง
กระเป๋าเลขอะไรนะครับ
สองแปดเจ็ด
ไม่ให้เยอะ ให้พันหนึ่ง
นี่ครับไหนไหนลองเรียกผมดิว่าพี่พี่โชคครับ
ฮะ
ไหนลองเรียกผมว่าโชคดิครับโชคโชค
เออ
ชื่อโชคครับ
พี่โชคครับ
ไหนลองไหนลองพูดดิว่าขอบคุณครับคุณโชค
ขอ ขอบคุณครับคุณโชค
อุ้ยกระเป๋าอะไรครับ
สองแปดเจ็ดครับ
ขอบคุณใหม่อีกทีครับ
ขอบคุณครับพี่โชค
อุ้ยกระเป๋าอะไรครับ
สองแปดเจ็ดพอแล้วมั้งครับ
ไหนขอบคุณอีกทีครับ
ก็นึกว่าให้เยอะ
ขอบคุณอีกทีได้ไหมครับ
โอ้คำสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
ขอบคุณครับพี่โชค
อุ้ยกระเป๋าอะไรครับ
สองแปดเจ็ด
ครับไว้เจอนะครับคุณไม้
ไอ้เหี้ยทีละพันกูก็นึกว่ารวย
ไว้เจอกันครับ
ครับไว้เจอนะครับ
ครับ
อยู่อยู่แถวหน้าทีซีใช่ไหมครับ
โชค ก็ถ้าไม่อยู่ทีซีก็อยู่แถวโรงพยาบาลครับ
อ๋อโอเคครับอะไรนะเมื่อกี้เราจะพูดว่าอะไรนะครับ
อ่ะบอกว่าโชคดีนะครับ
โชคดีเหมือนกันครับ ไม่บอกลาได้ได้ได้ไหมอ่ะ เพราะเดี๋ยวเราก็กลับมาเจอกันอีกครับคุณไม้
ฮะ โอ้ย ไว้เจอกันก่อนแล้วกัน
ได้ครับ ไว้เจอครับคุณไม้
ไว้เจอกันครับ
ครับ
จริงน้องจริงจริงจริง
จริง
เฮ้ยเดี๋ยวคุณไม้รบกวนออกจากจากเดินจากเดินไปจากตรงนี้ให้หน่อยครับ
ได้ครับ
มึงเป็นเฮียอะไรกันไอสัตว์กูได้ยินไอ้เฮียแหมไอ้แฟงนี่ นี่กูได้ยินเสียงมึงอ่ะไอ้คำว่านี่ของมึงกูได้ยินไอสัตว์หูกูไม่ได้หนวกไอ้เฮีย
ผมเปิดกระซิบนะ
ส่วนมึงกูแจ้งไอสัตว์สไนกู แล้วมึงรู้แน่กูให้ทีละพัน
ไม่รู้เดาเอา
เดาเอา
ตอแหลไอ้เฮีย
ไม่มีใครว่าอะไรเลยนะอาเธอร์เมื่อกี้
เออ
เฮ้ยไปนึงไปนึง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อะไรสวัสดี
โอ้ยฮะ โอ้คนเดิมนี่หว่าเจ๊เจ๊คนเดิมอีกอะ ไปไปไปเถอะ เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ซื้อกาแฟหน่อยเจ๊กาแฟกับสเปรย์ครับ
ไม่มีสเปรย์ครับมีแต่กาแฟ
เอาเอากาแฟเอากาแฟครับกาแฟกาแฟสี่สามสี่ครับ
ใช้อะไร
เอาไซส์ L ครับสองแก้ว
ห้าแปดหก
ไซส์อะไรก็ได้
เท่าไหร่ครับ
ใส่ได้ทุกตัว
เออใช่ใส่ได้ทุกตัวมาดีวะ
มาดิเอาวะ ไม่ได้หมายถึงพี่นะครับผมหมายถึงพี่เป๊ปกระเป๋าสี่สามสี่ครับ
เป็นเหมือนกัน
ใส่แม่งทีละตัว
ใส่ได้หมดทุกตัว
แม่งกระทืบแม่งทีละคนน่ะ ฆ่าแม่งทีละคนน่ะกูฆ่าแม่งจริง
เป็นไงร่ำรวยเงินทองหรือยังแป๊บซี่
ฆ่ามันจริงด้วยไอ้แฟงกูฆ่ามึงจริงนะ
มันเสียงดังเหมือนเดิมเลย
เฮ้ยเจ๊ครับเมื่อกี้พูดถึงผมหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ได้พูดถึง
โอเค
พี่มันมีแต่สองสองอ่ะพี่อาเธอร์
เอาสามสามดิหาสามสาม
แป๊บซี่ทำไมหน้าตาแบบนี้
งั้นไม่โพสสองสองแล้วนะพี่
เลี้ยงกาแฟหน่อยดิ
อืม
เรื่องอะไร
หกหนึ่งสอง
พี่อาเธอร์งั้นผมไม่โพสสองสองแล้ว
เออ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 
อันนี้อย่าไปกินนะแป๊บซี่
โอเค thank you
สวัสดีค่ะจีจ้ารับสายค่ะ
โอ้ยเสียงหวานเนาะ
ครับพี่พี่กระเป๋าเลขห้าแปดหกโอนมาเลย
คุยกับคุยกับหนุ่มๆนี่เสียงหวานนะ
ได้ โอเคโอเค
จ้าโอเค
เสียงหวานนะคุยกับหนุ่มๆเนี่ยเสียงหวานนะ
แน่นอนก็ต้องรับเงินอ่ะเนอะรับทรัพย์อะชอบอะเงิน
เสียงหวานเนาะคุยกับพวกพวกหนุ่มๆอะไรเงี้ย
หมายถึงพี่ใช่ไหมล่ะ
อันนี้มีจังหรือเปล่าเนี่ยทำไมหึงหวงกันจังเลย
อะไรนะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันพูดเฉย
วางวางเก้าอี้เพิ่มหน่อยครับ
ได้ครับใจเย็นๆนะคะทุกคน สั่งแค่สองแก้วนั่งสเต็มแล็กเลยนะ
ๆอ่ะฮะบ่นเหรออันเนี้ย อันนี้บ่นเหรอเจ๊
เขามาสิบคนสั่งแก้วเดียวก็ต้องก็ต้องให้นั่งครับ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
เป๊ปเคลียร์ดิเป๊ปเป๊ปเคลียร์ดิเขาเขาเขาบ่นเป๊ป
ทำไม
อย่าบ่นขอร้องขอร้องอย่าบ่นมีหน้าที่ตั้งก็ตั้งไป
เออเอาดิ
นั่งไม่ได้อ่ะ
เข้าใจปะเข้าใจไหมหัวส้ม
จ้า
เข้าใจปะแม่ค้า
เอ๊ซื้อกาแฟอีกสิซื้อไหม
ไม่ซื้อ
ขอเนี่ยไอ้ข้าวผัดกุ้งด้วยสองจาน